เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะฮะ เลื่อยชักสามตัว นะเป็นเลื่อยชักหมดเลยอันนี้เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็จะเล็กอันนี้ใหญ่มายี่สิบเอ็ดโวลต์ก็ใช้งานหนักหน่อย อันนี้ เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มีสายนะครับ มาทดลองให้ดู ไอ้ไม้พวกเนี้ยไอ้ไม้อย่างเงี้ยอันนี้คือไม้สามฉา การเลือกใช้ใบอันนี้คือใบตัดไม้มันก็จะตัดได้เร็วแต่ถ้ามันไปตัดเหล็กล่ะ ไม่เข้า แป๊บเดียวใบทื่อหมดเลยก็ดูระยะห่างของฟันนะฮะดูพิษของฟัน เห็นไหมมันจะมันจะหยาบ คราวนี้มาดู คราวนี้มาลองใบตัดเหล็กดูพิษมันนะฮะดู มันจะละเอียดอันนี้เป็นใบตัดเหล็กแล้วถ้าเราลองตัดไม้ดูล่ะ ลองดูนะ เห็นไหมฮะมันก็จะละเอียดกว่าแต่ว่าปัญหามันคือช้า ช้ากว่าใบหยาบ นะครับ ใช้ใบตัด ใช้ใบตัดเหล็กก่อนดูนะฮะ มันเข้าแหละแต่มันช้า นี่ใบตัดไม้ครับ จะเห็นว่าเร็วกว่าเยอะ นะฮะ เร็วกว่าเยอะ แต่ก็ยังไม่ใช่อะไรที่เราต้องการ ใบตัดไม้เร็วของบอส อันนี้ ก็มองเห็นได้ชัดเจนว่า ฟันมันจะถี่กว่าพิษของฟันนะฮะจะไอ้จะจะหยาบกว่าขอโทษ แล้วก็ใบนี้จะยาวกว่าหน่อยคราวนี้ลองมาดูมัน แผลเดิมรอยเดิมเรื่อยตัวเดิม นะฮะ เข้าเร็วกว่ากันเยอะ ปัญหามันคืออย่างนี้ เจ้าสิบสองโวลต์ตัวเล็กๆแค่นี้ใส่ใบใหญ่ใส่ฟันหยาบ มันก็มีโหลดมาก ใช้ไปได้นานแค่ไหน เมื่อเจอความกว้างของของไม้เนี่ยหน้าตัดแปดนิ้วเนี่ย เจ้าสิบสองโวลต์ไปไม่ไหวแน่นอนนะครับ ทำไงล่ะมา เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเปลี่ยนใบง่ายๆ ใหญ่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เป็นยี่สิบเอ็ดโวลต์ เรายังคงใส่ใบหยาบกันอยู่ เห็นไหมฮะ เร็วกว่ากันเยอะ เร็วกว่ากันเยอะ ไอ้ตัวนี้ตัดได้แน่ ใช้ใบใหญ่เนี่ย ด้วยกำลังของมันเหลือเฟือที่จะตัดไม้แบบนี้ อันนี้ ได้เรื่องแล้ว มันผ่านไปครึ่งทางแล้ว จริงๆถ้าใบใหม่ๆมันตัดเร็วกว่านี้อีกนะฮะ นี่ใบมันเก่าใช้งานนานแล้ว มาลองแบบเป็นไฟฟ้ากันบ้าง ของทุกอย่างต้องบอกอย่างนี้ฮะ ใช้งานตามความเหมาะสม นึกภาพออกนะ ใช้งานตามความเหมาะสม แปลว่า ก็ถ้าของใหญ่คุณก็ต้องใช้ใหญ่แหละ ของใหญ่ ไอ้ถ้าไม้หนาขนาดนี้คุณไปใช้เลื่อยที่กำ ที่ขนาดเล็ก มันก็ไม่อยู่ เลื่อย ไฟฟ้าครับ คราวนี้พอเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นลายไม้ ไอ้รอยเลื่อยนะฮะ รอยรอยใบเลื่อย ก็จะเห็นเป็นร่องลองถ่ายดูใกล้ๆเห็นไหม